ทุกคนคะเราจะมาเรียนสำนวนที่พยายามอย่าแปลตรงนะคะถ้าแปลตรงเราจะตามฝรั่งไม่ทันเลยค่ะเพราะว่าสำนวนคือห้ามแปลตรง แล้วก็วันนี้ค่ะ จะเสนอสำนวนจากหนังทั้งหมดเลยนะคะสำนวนที่ 1 ค่ะสำนวนที่ชื่อว่า once in a blue moon นะคะนั่นเองค่ะมันแปลว่าแบบเฮ้ยหนึ่งครั้งในพระจันทร์สีน้ำเงินหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ ทุกคนฟังดีๆนะสำนวน once in a blue moon นะฮะอันนี้เนี่ยแปลว่านานๆครั้งค่ะ เหมือนคำว่า seldom rarely แล้วก็ once in a while นะฮะทุกคนค่ะเรามาดูตัวอย่างของหนังไหมบอกได้เลยว่าเราจะแปลออกแน่นอนค่ะ
An opportunity like this comes along once in a blue moon.
เขาบอกว่า an opportunity like this comes along once in the blue moon คือโอกาสแบบนี้มันมาถึงเรานะ นานๆทีเพื่อนรีบ take ไว้เลยค่ะเห็นปะคือ once in a blue moon แปลว่านานๆ ครั้งจะเกิดขึ้นทีนะคะ
Try going with your feelings once in a blue moon.
นะคะ คือเขาเมื่อกี้เขาบอกว่า try going with your feelings once in a blue moon ก็คือ เฮ้ย พยายามปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ ให้มันแบบเกิดอารมณ์ขึ้นมาเนี่ย สักครั้งหนึ่งได้ไหมนานๆทีก็ทำไปเถอะค่ะ once in a blue moon นะคะ มาต่อส่วนที่ 2 ค่ะ คือคำว่า cut to the chase นะคะคำว่า chase คำเดียวมันแปลว่าไล่ล่าหรือว่าตามหานั่นเองค่ะ แต่ที่บอกเลยว่าไม่เกี่ยวกับการไล่ล่าตามหาเลยค่ะนะคะ ข้อนี้เนี่ยคำว่า cut to the chase นะคะมันแปลว่าตรงประเด็นค่ะ เข้าสู่ประเด็นเลยคือ get to the point นะคะไม่ต้องอ้อมค้อมค่ะ เออเนาะถ้าได้ยินคำนี้เนี่ยให้แปลว่า เฮ้ย อย่าอ้อมค้อมได้ปะเข้าประเด็นเลยได้ไหมอย่างเช่นฉากนี้ค่ะ
Mr. Bond.
Shall we cut to the chase?
เจมส์บอนด์เมื่อกี้นะฮะก็พูดว่า shall we cut to the chase คำว่า shall we นะฮะเป็นการแบบว่าเชิญชวนให้ทำสิ่งนั้นคือคำว่า let's เท่ากันค่ะ คือ shall we cut to the chase กับคำว่า let's cut to the chase ก็คือ เฮ้ย อย่านอกเรื่องเข้าประเด็น อย่าอ้อมค้อมค่ะ ส่วนต่อไปค่อนข้างจะยากเนี่ยนะคะคือคุณเจอบ่อยมากในหนังซีรีส์นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า the jig is up the jig is up นะฮะ เธอมันแปลว่าอะไรอ่ะคำว่า jig นะฮะมันคือการเต้นแบบเร็วๆแบบนี้ค่ะ เห็นภาพไหมนะคะ แต่ว่า the jig is up เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเต้นใด ๆ นะคะสำนวนนี้เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อเราแบบมีการแบบว่าปกปิดความลับหรือทำไม่ดีบางอย่างค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็จะมีคนว่า the jig is up ถ้าแปลตรงนั้นแปลว่าเรื่องมันจบแล้วค่ะ ไม่ต้องพยายามปกปิดความลับอะไรอีกแล้วนะ มันเปิดเผยเรียบร้อยแล้วค่ะ the jig is up ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างต่อไปนี้นะ
Jig is up! What are we gonna do?
Hey, get a hold of yourself. What are you talking about?
นะคะคือ the jig is up what are we gonna do ถ้าแปลดีๆก็จะแปลว่าแผนแตกแล้วค่ะ หรือไม่ก็แบบ เฮ้ย เรื่องมันแตกแล้วว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องปกปิดอีกต่อไปแล้วสำนวนต่อไปค่ะ คือสำนวนที่ชื่อว่า break a leg นะคะเฮ้ยแก break a leg คือทำขาให้หักปะวะคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ นั่นเลยค่ะ break a leg คำนี้เป็นสำนวนที่แปลตรงข้ามมากเลยค่ะคำนี้เนี่ยจะใช้เวลาที่เราต้องการแบบเฮ้ยแบบว่าให้กำลังใจกับคนที่กำลังจะไปแบบไปแข่งขันไปทำอะไรก็ตามที่มันสำคัญค่ะเพื่อรู้ว่า break a leg ซึ่งแปลว่า สู้ๆนะ ขอให้โชคดีนะแถวๆนี้ค่ะซึ่งแบบเป็นการให้กำลังใจ break a leg ดูตัวอย่างหนังไหมคะ
Yeah. Okay? So break a leg, be yourself.
Okay, thank you.
ผู้ชายก็บอกว่าโอเค so break a leg be yourself คือโอเค สู้ๆนะแค่กำลังใจนะถูกปะโชคดีนะ แล้วก็เป็นตัวเองให้เยอะๆล่ะนี่เป็นการให้กำลังใจเห็นไหมคะสำนวนนี้คุณได้บอกว่าออกสอบในข้อสอบบ่อยนะฮะแล้วก็หลายคนชอบแปลตรงว่าทำขาหักไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้มีคำว่าอะไรนะ โชคดีคือ break a leg ถูกไหมฮะ แต่ข้อนี้คล้ายๆกันค่ะ คือสำนวนที่ชื่อว่า root for you นะฮะ root for you นะคะคำว่า root มันแปลว่าเหมือนกับเป็นรากอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่านั่นเลยค่ะ root for you เนี่ยหรือ for someone เปลี่ยน you เป็น him เป็น her ได้หมดเลยนะคะเราจะแปลว่าเชียร์ให้กำลังใจคนคนนั้นค่ะคือเราจะเชียร์อยู่ข้างหลังค่ะแต่ว่าคำนี้เนี่ยเป็นการว่าฉันเชียร์เธอนะอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยนะคะ I will root for you คือฉันจะเชียร์เธอนะ หรือฉันอยู่ข้างเธอค่ะ ตัวอย่างเช่นประโยคจากหนังเรื่องนี้
Well, I'll root for you, even though it's against policy.
นะฮะฉากนี้เนี่ยเป็นเกิดขึ้นว่าเฮ้ยมีสจวตกับแบบว่าสจวตเดสเนาะอยู่สองคนฮะก็มองผู้ชายอยู่นะฮะแล้วก็แบบเหมือนผู้ชายจะแบบเฮ้ยแบบว่าชอบกันอะไรเงี้ยผู้หญิงก็เลยว่านี่ฉันจะเชียร์เธอนะฉันอยู่ข้างเธอนะ ถึงแม้ว่าที่เธอบอกว่าจีบผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันตรงข้ามต่อต้านกับนโยบายก็ตาม root for you คือฉันอยู่ข้างเธอให้กำลังใจเธอฉันสู้ๆฉันเชียร์เธอเท่านั้นสำนวนต่อมาคือสำนวนที่ชื่อว่า judge a book by its cover นะฮะ judge ก็คือมันแปลว่าเหมือนกับตัดสินเนาะหนังสือโดยดูที่ปกอย่างเดียวค่ะ ถ้าแปลให้ตรงภาษาไทยเนี่ยคืออย่าตัดสินคนที่ภายนอกเป็นหลักค่ะ คือหนังสือก็แบบมีปกถูกป่ะเราแค่เห็นปกเนี่ยข้างในไม่เห็นเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าตัดสินคนจากสิ่งที่เห็นภายนอกค่ะตัวอย่างเช่นค่ะดูฉากนี้แล้วกัน
You forgot one thing. Never judge a book by its cover.
What? ผู้หญิงบอกว่า you forgot one thing never judge a book by its cover คือคุณลืมไปนะว่าอย่าตัดสินคนอื่นจากภายนอกนะคะฉันเป็นผู้หญิงแต่ฉันฉลาดพอค่ะ แล้วก็เฮ้ยแกตุ๊กตาผีตัวนี้ก็บอกว่า what no แปลกใจค่ะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเลยเห็นปะเป็นความแปลกใจคือ don't judge a book by its cover โอเคไหมคะสำนวนต่อไปค่ะ ค่อนข้างจะยากแต่ว่าเฮ้ยถ้ารู้เนี่ยจะรู้สึกว่ามันลึกมากค่ะสำนวนคือคำว่า throw in the towel นะฮะ throw in the towel คือถ้าแปลตรงมันแปลว่าเราขว้างผ้าขนหนูนะฮะไปค่ะแต่ว่ามันคืออะไรอ่ะครูดิวมันคือขว้างทิ้งใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่า throw in the towel คือ to give up หรือแปลว่ายอมแพ้ไม่ทำต่ออีกต่อไปแล้วค่ะ อย่างเช่นดูฉากนี้ค่ะ เป็นฉากที่กำลังชกชกมวยเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นห่วงมาก ก็เลยพูดว่า
For Christ's sake, George! Throw in the towel!
For Christ's sake, George, throw in the towel นะประมาณว่าโอ้เห็นแก่พระเจ้าเถิดนะฮะเหมือนกับว่าเลิกทำสักทีนะฮะ George เป็นชื่อคนเนาะแล้วก็ throw in the towel ยอมแพ้เธอเธอเหนื่อย เธอโดนหนักแล้วว่า ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะคะ วันหลังเนาะ throw in the towel คือแปลว่า give up นะคะสำนวนต่อไปคือว่า up in the air นะฮะ up in the air อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะลอยขึ้นไปบนอากาศใช่ไหมคำตอบคือไม่ตรงค่ะนั่นเลยค่ะ จริงๆ up in the air มันแปลว่าเหมือนกับล่องลอยนะคะ เหมือนไม่มีจุดหมาย มันแบบไร้ทิศทางได้เลยค่ะ แปลคล้ายๆกันเลยเนาะนะคะ อย่างเช่นค่ะ ส่วนใหญ่จะกับเรื่องของชีวิตเอ่ยนะคะ จุดประสงค์ของเราเนี่ย ตัวอย่างเช่นฉากนี้
After we split up, my whole world was up in the air.
เห็นไหมคะผู้หญิงคนนี้ก็เล่าให้เพื่อนฟังว่า after we split up นะแปลว่าหลังจากที่ฉันกับสามีเนี่ยเราว่า split up มันแปลว่ากับแยกย้ายกันไปนะคะ my whole world คือโลกทั้งใบของฉันเนี่ย was up in the air คือแบบมันล่องลอยไม่มีจุดหมายไร้จุดประสงค์ในชีวิตเห็นปะมันคือแบบ up in the air คิดภาพเนาะลอยไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แปลตรงพอได้นะ และสำนวนนี้ค่ะคือ cold feet ค่อนข้างจะเห็นภาพว่าเหมือนกับเท้าเย็นนั่นเองค่ะคำว่า cold feet ไม่ได้แปลว่าเท้าเย็นจริงๆนะคะแต่มันแปลว่ารู้สึกประหม่าค่ะมากๆก่อนทำอะไรสักอย่างที่มันสำคัญมากๆ เช่นการ present งาน การขึ้นไปพูดบนเวทีค่ะ คือ cold feet นะคะใช้คำว่า get cold feet ก็ได้เนาะนะคะตัวอย่างเช่น
What happened?
Jim's got cold feet.
Today?
Yeah, that's how cold feet work.
ผู้หญิงก็เลยตอบว่า Jim's got cold feet คือจิมประหม่ามากค่ะ เพื่อนถามว่า today วันนี้เหรอ แต่ป้าผู้หญิงก็ตอบว่า that's how cold feet work ก็คือก็ใช่สิคะ ก็นี่ไง มันจะขึ้นเวทีแล้วถึงได้ประหม่าขนาดนี้เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ วันหลังเนี่ยเจอคำว่า cold feet อย่าแปลว่าเท้าเย็นให้แปลว่า รู้สึกประหม่าจนแบบเท้าขยับไม่ได้เข้าใจไหมคะ และสำนวนนี้ค่ะ คือสำนวนที่ชื่อว่า sit tight นะคะ sit tight แปลว่านั่งแน่นๆ ใช่ไหมอ่ะคำตอบคือไม่ใช่ค่ะได้เลยค่ะคำนี้เนี่ยถ้าแปลตรงๆ sit tight มันแปลว่าเหมือนเรานั่งแน่นๆแหละ แต่ถ้าแปลจริงๆแปลว่า don't go away, don't move นะคืออย่าไปไหนนะ อย่าขยับที่นะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาช่วยตรงนี้นั่นเองค่ะ อย่างเช่นฉากนี้เห็นปะฉากนี้นะ เป็นฉากที่แบบว่าเดดพูลเนี่ยนะฮะกำลังจะไปช่วยเด็กคนหนึ่งค่ะ แล้วก็เพื่อนผู้หญิงก็บอกว่าให้ทำยังไงดีนะคะเดดพูลก็เลยพูดแบบนี้ค่ะ
I'm that kid's only hope, so sit tight and wait for my word.
I'm that kid's only hope คือฉันเนี่ยเป็นความหวังเดียวของเด็กคนนี้ค่ะ so sit tight เพื่อนเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะ and wait for my word แล้วก็รอคำสั่งจากฉันนั่นเองค่ะ เห็นปะ sit tight คือ don't go away เห็นปะอีกฉากนึงค่ะคือเคียนูรีฟคนนี้เนี่ยกำลังจะช่วยนะคะทุกคนที่อยู่ในรถบัสนะคะที่กำลังตกในอันตรายนะคะแล้วก็เขาว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาช่วยนะโดยพูดแบบนี้ค่ะ
Everybody sit tight. I'm getting off for a minute.
ทุกคนนั่งลงไม่ต้องไปไหนนะนะคะ sit tight เลย I'm getting off for a minute คือเดี๋ยวฉันขอไปข้างนอกแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวกลับเข้ามาช่วยเหมือนเดิมค่ะคำว่า sit tight นี่ก็ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจนะ ให้แปลว่าอะไรคะ อย่าแปลว่านั่งเฉยๆนะ ให้แปลว่า don't move, don't go away นั่นเองค่ะ
Open Durian. Yay!